เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับ อดีตรถหรูออกห้างราคาเป็นล้านนะครับคันนี้แต่ปัจจุบันขายกันถูกๆครับไม่รู้ประชดอะไรมาครับ ขายแค่ 38,000 บาทเท่านั้นเองเจ้าของขายแค่ 38,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ รถหรูราคาเวฟครับเติมน้ำมันขับกลับได้เลย ตัวสีอาจจะมีซีดมีด้านบ้างครับตามรูปอาจจะมีริ้วรอยบ้างโดยรวมแล้วยังโอเคครับไม่น่าเกลียด เครื่องดีแอร์เย็นม่านไฟฟ้าด้วยนะครับใช้ได้ครบ ครับ ภาษีเพิ่งขาดครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่พุทธมณฑลสาย 5 ครับสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับต้องไปดูทดลองขับก่อน ชุดสเกิร์ตล่างแต่งรอบคันครับแม็กเดิมโรงงาน สวยหรู VIP ครับ ม่านไฟฟ้าด้วยเบาะหนังสภาพดีไม่ขาด ไม่แน่ใจว่าคันนี้เบาะไฟฟ้าด้วยหรือเปล่านะครับเจ้าของถ่ายมามองไม่เห็น สนใจติดต่อกันโดยตรงได้เลยครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับสายตรงถึงผู้ขายได้ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ Cefiro A33 รถปี 2003 ครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยเครื่อง V6 2000 บอดี้นะครับบอดี้ด้านหลัง เดิมสนิทครับเดิมๆบางๆถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ